จนอีแม่ว่าไปเอิ้นพี่น้องแหน่กว่าว่าซั่นไปเอิ้นพี่น้องแหน่กว่าจั่งได้ไป
เออลูกหลานมาทั่วประเทศแน่ตัวเองยังแข็งบ่ได้แดง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อพบพ้อกับช่องชะนีป่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
แข็งบ่แล้ว แบบว่าหัวใจกะหันลงมันลงดินลงตีนบำบำบำแล้วมันมันบ่ขึ้นเลย
พอปิดเนี่ยปองเอี่ยมทั้งเทิงหัวน่ะเพาะ
แบบว่ามัน
มันแจ้ง
เป็นบำบำลงบ่แล้วบ่มีทางอันนั้น
มันแจ้งมันขาวปิดนี่ทั้งหัวนะ
แต่นัดอยู่ผู้เดียว
สิเสียเพิ่นก็หมุนหมุน
ก็ได้ยอดนั่นลูกหลานนี่แหละเนาะแล้วก็ป้าเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นหาก็มาป้าก็ได้
อืมบ่ฮู้เลยจน
เป็นสะมุง
จนนั่นนี่นายไม่ลงไปบอก
มันสิเสีย
อืม
มาเช้านี่ก็บ่ว่าหยัง
มาเช้านี่นั่นก็ย่อข้าวมาให้กินอยู่เทิงเรือนแต่ว่ายังบ่ได้เมื่อยก็เมื่อยก็เมื่อยเล็กน้อยหั้นนะป้า
เอ้า บ่ได้อยู่
เออ
แต่ว่าบ่สบายมาน่ะสิเป็นอาทิตย์แล้วนอน
ไห อยากไห
ตู้ไหวเอาตู้ไหว
สิว่าจั่งซั้น
เฮาน่ะอยู่ผู้เดียวเฮาน่ะเฮาอยู่ตอนนี้พ่อก็แล่นเอานั่นเอานี่เนาะเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาน่ะทั้งบีบทั้งไห้เฮาจักสิเฮ็ดแนวใด
แม่
เอาได้สิไว้ให้
ผู้เดียวเฮาน่ะ
หอนมือบ่มีตาย
มันบ่แม่นว่าเว้า ป้าเอ้ยมันมันบ่มีลมหายใจเขาแข็งเบิดแล้ว
ทั้งบีบทั้งไห้เฮาก็บ่จักลายเฮาก็ได้โอ้ย
ข้างก็แข็ง
ข้างก็แข็งเฮ้ย
ไข้แล้วแหละ
บ่จักลายจักสิเฮ็ดแนวใดจับ
เราเมื่อยมาแห้งบักนาวกับน้ำตาลใหญ่ขาดเด้ขาด
บ่ถูกเลย มักนาวก็สิไปเอาบักนาวเรือนป้าแล้วว่าบักนาวนี่กินบ่
อืมเอามาเมียโลกอันนี้ยายกิน
ดี
เอามาเมียนหามกิน
เงาเนาะ
อืม
ว่าสิตัวนี้นั่น
แม่นโอ๊ยบ่มีไผกินดอกมีแต่เฮาเฮ็ดกินผู้เดียว
มีมักง่าวบ่อืม
แล้วใส่ตู้ไว้เมียน
บักนาวแต่ว่ามันบ่ถูกป้าว่า
เงาน้อยเขากินเงาฉี
เพราะว่ามันเน่ามันกินบ่ถูก
อืม
เงาฉีมีแห้งเงาเหงา
อืมตอนนี้ลุกได้แล้วพี่น้อง
บ่มันมาอะไร
ไม่ใช่
เคี้ยวหมากแล้วตอนนี้
เอาแล้ว
ที่เขียที่เสือเงา
ชะนีโทรมาบ่แม่น้องต้าน
เรื่องนี้มีแต่ยา
อืม
โทรหาซะนี่เนี่ย
เต็มอยู่
โทรประชุมสายดู
ยาไปซื้อน้ำพอจะค้ำเมื่อวานนี่
ตอนนี้ยังเห็ดกิน
อืม
มาก็มาใส่โอ้สี่ช่องเขามังเอ๋มาอ่าน
ชะนีก็โทรมาให้เพื่อยๆว่าสิขึ้นมามื้อแลง
บ่มีแล้วตัว
โอ้ยใจอยากขาดเนื้อนี่
ว่าซั่น ชะนีว่าสิขึ้น
ไปนำกันนั่นบ่ได้จดเอ่อตัวดี
รถกดบ่เนี่ย
ไปหอดยังไปฟัง
เบาหวานบ่ได้จดมา
โอ้
ฮะ
ยโคตร
บ่
เอามากิน
หยอด
มี
กับบ่
รถกด
เบอร์
โอ้
กัน
หยัง
มากินกับบ่จดบ่
ตัวจดเบาหวานน่ะบ่มี
จัดบ่ได้ไปจัก
เอ้ามาไล่ถามอยู่
ก็บ่ได้ถามหมอมึงอะไรบ่มีเลยเบิ่งในปึ้มบ่มีเลย
อ้าว
ไหนเอาเขาบอกให้จด
ก็คือว่าโรคของอันเฒ่าแม่นะเฮาถามจนเบิดเป็นนั่นเป็นนี่คือว่าบ่ได้จดบ่
เออจดมาคือบ่เห็นมี
เขาบอกให้จดเอา
ความแห่ความดัน
โอ้ที่ว่าไปจดหักไม้นำมันพ่อเฒ่าที่ว่าพ่ออันแก้มบุ๋มบ่กิกกี้ไปปัวนะ
ที่ว่าเพียนเป็นป่า
เราเป็นหมอยาได้ตาน่ะนะ
อืม มักตุ้มเสือหายกี้หาเบิ่งในดูแถวหัวบ่นอนแม่ใหญ่น่ะจักเสียเฮิงปานใด
บ่แม่นบ้านโพ โพไส้นะ สองสามเดือนเราไปเวียงเทื่อหนึ่งไปอะแต่ว่า
อืม
มันมีด็อกเตอร์จีนด็อกเตอร์เวียดนามด็อกเตอร์ลาวพาไปหาหาไม้หามาต้มมากัน
อยู่บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้อง
ถ้าเลือดน้อยนะยัง
กอง มันมี
อืม
มันยาว
โรงงานมัน
เลือดน้อยเลือดบ่อยากมี
ใครไปเห็นกินให้แล้วนะ
เอาไป เอาไปซักยาให้เพิ่นจ้าเถื่อ
เจ้งนี่แล้วเฮ็ดแต่เช้าพุ่นน่ะหัวซังยังบ่ได้เบิ่งหน้า
ยาสิ
บ้านเป็นกอง
เจ้าของเลยนี่
กินก็บ่
เป็นกอง
มันจักโมงเดี๋ยวนี้เนี่ยถึงเวลาเรากิน
กิน
ก็มิ่ง
ข้าว
อันนี้แม่อันเนยนี่ยังยังขัวอยู่
ก็มาครับอ่ะ เมื่อวานเนี่ย
ไป
เริ่มเขา
จื้อไว้เด้อแต่ละโมงแต่ละมื้อนะลูกนะ
เขาได้ไก่เขาจะนั่งมอง
ตอนกินแต่เช้า
กับข้าวน่ะ
อืม
ยาวเอ้ย
แม่แต่งมาให้เรากินโลด
มองเขาหายเงินเขา
ขัวแล้วบ่
เขาเจ้าไปเลย
บางเทื่อก็สิบเอ็ด
อืม
อันเมีย
โมงเขาจะกิน
บักโอดแล้วก็เขาสะโลมแล้วเขาครอบหมอเขา
ตอนเช้าหนึ่งต้องต้องให้กิน
ข้าวเจ้าตักมาเด้อ
สะโลมมาแล้ว
ตอนเช้านี่เจ็ดโมงเช้าต้องตั้งเวลาไว้โลดเจ็ดโมงเช้าให้เรากินโลด
ไปหาเอาเมียงเวลาใส่ถุงยางมาเลยว่ะ
เอาเมี่ยงมาให้แม่ใหญ่ไว้ลูกเลย
ว่า
บ้าน
เอา
ว่าหมา
นี้
ถ้วยลงไปพร้อมลูก
ได้แล้วเข้าใจ
เก็บไปทุกน้ำทุกน้ำ
ยาอีหยังอีก
อันนี้แล้วกองหนึ่งพันสามไง
โอ้ย
แต่เก่าเขามากินกับใครอันเหนือมากินกับใครคือเก่าแล้ว
ยาดำ
บ่ไปจมเป็นยาแล้วเอามากินกับยา
ตกใจ
เป็น
อืมยังเที่ยวข้ามหมา
ยังบอกที่ประตูตึกยังตกใจ
โอ้ยแหลนนะแท้ดูกระ
ยังพาเที่ยวข้ามหมากอยู่
ข้างแท้
นานี่ ฮะ แซ่บแซ่บ
เป็นหยังกับบ่กินลูกเอ้ย
บ่บ่ของไปสอนมาให้เจ้า
ไอ้ยังยกขึ้นมาเบิ่งดู
ใส่แล้วผักกะแยงก็ได้
ปลาซิวพี่น้อง
โอ้อูปลาซิวกับข้าวเจ้า
เพิ่นมักอู้แห้งๆเฮาก็อู้แห้งอะเด้
ปลาซิวน้อย
แซ่บเบิ่งซีมมันก่อน อืม
กับข้าวเจ้ามาให้แม่ใหญ่จื้น
แซ่บ โอ้ย อู้ไปเสียต้องบ่อยากสู้ <laughs> อยากขึ้นมา ยินเสียงประตูประตูตึมกะ แล่นเลย
อืม
เอื้อยก็ว่าสิมาสิให้มาให้หยัง
จนเฮ็ดบ่ถูกยังว่า
บ่บ่มันบ่มากกะยา
โทรบอกเลย ว่าท่านเจ้าอยู่ดีไม่แห้งแล้วก็พังเบิ่งอาการนี่แล้วเราเห็นนอนนะพอสิอยู่ได้ก็มา
บ่มีอัน
แม่น
นะวะ
ยังดีเลยบ่อันนี้นะไผบอกอันนี้นะให้เอามากินนะ
เลยนะ
เนี่ย
ใบมะพร้าว
ใบมะพร้าวก็มาเคี่ยวพี่น้องเวลาเคี่ยวก็ <laughs> น้ำยา
ค้างแข็งไปนำบ่
แม่นแล้วก็ใบมะพร้าวเนาะ
บ่
ใบบัก
แล้วก็ใบมะ
ลืมแล้วว่า
ยม
ยุ่มเอามาเคี่ยวนะใบมะยุ่มนะ
ถ้าเป็นแห้งไอ้เจ้าจะลืมใบบักพร้าวเด้อป้า
แล้วก็ยานั่นตั้นส้มเนาะยาผด
เนาะชื่อมันก็เอาเยอะเลยเนาะ
มีครบเบิดนะยา
ยานวดยาเนี่ยแม่น
อย่าง
ยาหนวดมีเบิดครบเบิด
ยังกับข้าวเบิดพี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่ยายจื้นกับลูกเขี้ยวหมากแล้ว
แต่ก็เมื่อยหายใจลงเลยแต่ว่าเออมันดีขึ้นแล้วแต่ว่า
ยังมิ่งอยู่นี่
อืม สามสิ
แต่ตีแห้ง
สามสิเจ็บนะเฮาบี
บอกจะข้างว่าจะแข็งถ้าว่าดีขึ้นก็ยังว่าดีเลย
ยังบ่ได้ดีคักบ่
แม่น มันมิ่งมั่งมิ่งมั่งมิ่งมั่งเลยนะ
เพราะมัน ด้านหลังมันก็เจ็บไปเบิดเลย
อืม
มันก็ใช้ร้ายกว่าหมาค่ะ
อืม
มันใช้ร้ายกว่าหมา
ก็ไปแล้ว
มันไม่ใช่ร้ายมันคือเมาหมาเนี่ย
ได้เลยกินบ่ ข้าวเหนียวแม่บ่ได้ขึ้นมาบุ้มเอาเอาข้าวเหนียวมากินกับแม่ใหญ่เป็นหมู่แม่ใหญ่นี่
โอ้ย หมาคนหา
ไปแม่เอาข้าวมากินโลดกินโลดนี่
มันกินเซ็งกันก็ไม่ใหญ่เนี่ยมาลูก
อาจารย์เอื้อยมาห้องอาจารย์มาใส่
กินโลดนี่เอาข้าวมาตั้ง กินโลดแม่กินแต่ข้าวเจ้าก็ได้
เอาข้าวมาให้น้องจ้ำนี่ล่ะ
ตอนนี้เอามาจับนี่นะแข่งกับไม่ใหญ่เซ็งกับไม่ใหญ่ไผสิกินลายกว่ากันนี่นะ
ไปลูกไปไป เอาติบข่าวขึ้นมาไป กับจ้าเด้อ
ลืมทักทายพี่น้อง
นี่น้ำก็มีนะแต่ติดเขา
โอ้ย
อืม
เอ้ยยาเมาเมาก็มีบ่
โอ้บ่จักลายเฮ็ด บ่จักให้บ่จัก
ยา
ใจเดียวกันเลยอ่ะ
สิเฮ็ดอะไรเนาะอยู่ผู้เดียวพ่อใหญ่จ้อยก็แล่นอันนั้นอันนั้นนี่เด้อนั่นเด้อพ่อใหญ่จ้อยฮะโอ้ยเอาเด้อ
ทำเมาเมาคนละ กำหนึ่ง
จะแนวนี้แหละ
มาเห็นแต่น้อง
แม่ใหญ่จื้อน่ะ
มึงจะ
นัด
โอ้ยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วว่าจะโทรหาผู้นั้นผู้นี้ได้แม่สิบ่ยังแล้ว
เอาไปขาวผัว ไปขาวผัว
ไผสะบอกให้
บ่ไหวแล้วผัด
สมุงป้ายสะเปิดเอ้ย
บ่จักลาย
ไผสะบอกให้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 กิกิไปนำ
ขี่ข้างก็ปั่น
ลิน
หั่นน่ะ
โอ้ยจนแบบหายังมาครบแล้วจนไปเอิ้นผู้นี้แล้วจังหาไปนำน่ะ
ลินลิน ปล่อยน้ำด่วน
คันสิไปตอนนั้นก็จัก
แม่เต็งน่ะจนมา
มันยังดักเว้ย
ไผสิเอาหยังเนาะอยู่ผู้เดียวเว้ย
น้ำยาไปใช้ไร ไปกระเหลา
เต็งกำลังเหยียบปูน
เอาสไลด์
อีหยัง
กอกกอกกอกอยู่เพราะว่าถ้าบ้าไป
ผมบ่ปะ
อย่าพูด
ใส่ว่าซั่น
สไลด์ล้างถ้วย
ให้ยัง
เอากะโหลเต็งน่ะมันดูนขึ้นจะสิว่า
พ่อไปเอิ้นมา
ไปขาว
ซั่น
ได้ได
ผัว
ถ้าบ้าไปใส่ว่าซั่น
ผสมกัน
อยู่ในเฮือน
น้ำพริกใบพริก
อันอันไปถอดมาส่งให้ป้ามึงเนี่ยป้ามึงไว้แห้งเพราะว่า
เออแม่ ไปขี้เล็กให้ตามก่อน
อืม
กันยาออกมาตาหันแล้วก็มา
ใช่กินยังอยู่เนาะ
เสี่ยวเพิ่นน่ะบ่มาใกล้เลยเนาะบ่จักก็บ่มาว่าเสี่ยวเพิ่นน่ะ
ยองบ่
เอาเรามาบ่เมื่อคืน
เอาในล่าว่าเสี่ยวเพิ่นน่ะ
ยองยองเสี่ยวกัดคนนั้นยอง
โอ้ยกูไปเวียกไปงาน
จะบ่เห็นเราได้ลงจำหันเราก็บ่ได้ลง
เห็นแล้วอยู่ในเฮือนนั่นน่ะขอยไปเอายาอีชื่อมันก็เห็นอยู่
เราพบแท้ๆได้
เออ
เออเออบอกเลยนะจ๊ะ
เราก็สิบ่อยากเห็นนั่นแหละ
ใจเราบ่ได้ทน
เราย้าน
เบิ่งไผบ่ได้ดอกอันนะ
ใด อืม
อืม
คนได้ลูกคนโซ่หนึ่ง
อืม
อืม
ไปบอกเราฉันบอกให้เราหนี
มันบ่หัวบ่คงกลางอยู่
แม่น
บ่
นี่เด้ป้านี่นะนี่เฮาเอามานี่นะนี่
น้องอายน้องเนยน้องอาย
อืมโอ้
โตขึ้นเบิ่งว่าเราไปเผาหญ้าจันทร์แล้วสิไปเผาเผาเผาบ่แล้วอยู่นอก
กับน้องเนย
อืม
ไปเผาหญ้าจันทร์ไปนอนอยู่เราอยู่นอก
อืม
โดนๆแล้วจะเข้าไปเป็นอะไรยาแล้วก็ออกมา
ไปลงเอาติ๊บข่าวซะมาลูกไป
อยากถึงว่า
เจ้าหมาก็แดง
อยากถึงว่า
บ่ตายบ่
เป็นอะไร
กูเป็นแต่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 ลงดำหน้าไป แต่ลูกห้ามไข่กูเป็นกูเป็นแห้งกูห้ามบ่ไปเออ
เราเป็นแห้งเลย
เห็นว่า
สันหลังเรา
เราว่าว่าบ่สบายอิหยังไผก็บ่ค่อยเชื่อดอกแต่ว่าคนบ่สบายย่างไปย่างมา
กูลงนอนแล้วแม่ตัวกูก็ลงหักแต่กูบ่ได้สบาย
แล้วอุ้มนะคิดว่าคิดว่าจะนอนแรง
ล้างมาแล้ว
มันบ้าบ่บอกลูกบอกเก้า
กาย
เป็นน่ะเป็นมาถึงตลอดมาครั้งนะว่าว่าว่ามันนัก
ไปบ้าอุ้มร้านไปสิบ่
เอามาเลยไหม
ว่ามันเป็นนัก
แม่น่ะร้อยใจแล้วน่ะเกินร้อยเราทนน่ะ
สำหนึ่ง
เด็ก
แล้วเรา
แล้วบ่
บอกกับหมู่มาหาหมู่หาหมอ
บ่ไหว
บ่มา
แล้ว
สำหนึ่งแล้วเราบ่ได้บอกได้ป่ะ
อืม
พ่อแม่เต็งคือกันเราคนหนึ่งบ่ได้บอกคันจนกาว่าไปบ่รอด
นั่งอยู่ในเตียงน้อยตัวนั้นนะ
ป้าเขียวคือบ่แดงป้าอัน
เก้า
มักนาวนั่น
แม่ก็แดง
อืม
มักนาวกูนะ
กูบ่ใส่น้องน่ะ
มา มักนาวกูนะแตกกระที่ออกขึ้นแถวแถวนม
ก่อนสิเป็นนะ
ขึ้นหัวนม
การ
อ้าแถวกูสี่มือหามือ กูก็นั่งสมาธินั่ง เนี่ย เหงือก ก่อนวันกินแปดป่าเป็น ก่อนวันกินแปด ตั้งอยู่เป็นเหงือกเหงือก
ถามอยู่แม่ใหญ่จื้นไปทางใดว่าถามอยู่ นั่นล่ะเพราะว่ากระเพาะเราขึ้น
เขาลงไปขึ้นไปส่งน้ำสิเขาขึ้นมาให้หมด
เออก็นั่นแหละลุงเขาว่าบ่ต้องมีไผเป็นหยังแหละลุงจังบ่ได้อยู่เมื่อคืนนี่
บาทนี่เด้อ แต่พวกแม่ข้าพันแต่ตาย
เต้นโดนโดดประมาณ
แรกๆเพิ่นสิบืนไปเฮาบ่ต้องไปเองมานอน
พวกแม่ข้าพันน่ะตายก็เป็นหักไป ไปกระหน่ำอยู่กับข้างอยากแข้งอยู่แล้วไปหนังในวันโลโลดเอา
บอกเขา อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
กระยาเขากระยาเขาเขาเลยโลดพญาปักตู ข้างอยากแข้งอยู่ไปแล้วดอก ข้ามแม่ข้าพันเอ้ยโตก็บ่ได้พันยังบ่
ผ้าน้องตกนะ
เสียงเนาะตก
โอ้
โตบ่ได้พันอีหยังบ่แกะคือทามสี่มื้อ
เนยมามาเบิ่ง
ก่อนเราสิเป็นมักนาวเราแตก
เนยมาพี่บ่บ่ไปเนย
มันเตือนเด้
เต้นกระแตะคือทามสี่มื้อแล้วเหงือกเหงือกขึ้นระบาวเสียจังหวัดเช้าก็มา
อืม
เสียก็ละเช้าบ่ได้พันทำงาน
อืม
พระนะพันแต่สะทอน
แล้วก็เดี๋ยวนะคันได้นะมาไหม
กูว่าแล้ว พันจะเข้าไปกู้เพื่อนหาอยู่ใต้บ้านหัวม่วง
เราเล่าความพันเราพี่น้อง
ไปกู้เพื่อนหาอยู่บ้านหัวม่วงโอ้ยห้องตัวนี้ก็เคยมาอยู่ว่าหาเห็ดก็ได้ เอาไม้เรียนลำเห็ดเพื่อนหานี่ก็ได้เพื่อนจะว่าว่าน้ำลูกจะว่าน้ำไผ่
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อืม โชคตัวนี้ก็เคยมาตัวเองว่า หากเป็นตาอยู่อยู่ว่าอยู่นั่นนี่ก็อยู่ได้ หากความหัก
จะมาหาที่จะมาหาที่จบลูกหลายก็ยกอยู่คุณมา
เขาบ่ได้ไปนะเออปีนี้เขาบ่ได้ไปหา
แม่ปีแม่ตายเป็นเที่ยว
บ่จิตเฮามันสิกลับไประลึกเห็นแต่สิ่ง
อ่ะ
ลงไปมึงกอดคอดี
สังเกตเฮาพันเห็นป่านเฮาปัจจุบันนี้ยังเป็นป่าหญ้าคิวอยู่ได้เฮ้ย ยังเป็นคือเก่ากกถงกกหยังยังคือเก่า
อืม
แม่แม่เกิดแล้วละพันคืนวานพันว่าเฮานี่ไปบอกเราเลย แม่แม่ข้าวอยู่วัดนี่ก็จักเป็นหยังก็ต้องสิรอดดอก ว่าเราเจ็บในท้อง ไปมากก็ว่าแม่เจ็บในท้อง ว่าบ่แม่นจ้าแม่ข้าวเรา ว่าเฮาไปบอกเพิ่น ก็ได้ดอกความพันเป็นกันเป็นตายก็ตายยังก็ยัง
บ่เที่ยงความพันมันก็บ่แท้
อืม พันว่าได้เงินได้คำมาเห็นกันได้
พระก็เห็นบุญเงินยาเคคือ
เงินได้
มันบ่เห็นแต่เขางานเบิดคืน
กันไข่ไปแล้วเนาะ
อืม
เอางานมาซะ
โอ้เปิดเพลงอยู่เบิดคืนจนแจ้งจนแล้วว่าไอ้พระยามมื้อเช้าเขาจังปิด
อาก็พ่อกู กูตีวงเงินยาเคนะ
นะ นะ ในท้องก็เห็นกับด้าไปเบื่อ สอดจันจันหลัง
แม่เกิดบ่
บ่จะเคยไปเอ็กมันเป็นหยังในวางเลยนะ
บ่ เมียเลิกในชื่อแม่เกิดบ่นั่นน่ะ
มันเป็น
อืม
มันจะเป็นคือตะเก่าคือปะเป็นมา
เสียแล้ว
ลูกเราก็เกิด
มันมันบ่ได้เกี่ยวกับตับกับหยังบ่
อืมมันเป็นคือตะเก่าแบบว่าตะกี้แล้วมันแตกออกมาจังมันแตกนะจ๊ะ
อิหยังแตก
แตกออกมามีแต่นองตะกี้ก็เป็น
แต่ข้าวเราไปปัวนนชมพู่นั่น
เป็นผีบ่
มันเป็นผีอยู่ทางในเนาะแม่เนาะ
แตกออกมาเป็นน้องออกมา
บ้าง
แล้วมันเป็นน้องการห้างอย่างคืออัน คือสั้นหัวเข่าขึ้นมันพูดเรื่องนี้มันเป็นเครื่องโลดแล้ว
น้องกับเลือด
มันจะเป็น
เครื่องกับเครื่องวางเป็นไงตะกี้ก็บ่ได้เครื่องฮักกะวางเริ่มเป็นวาง เจ็ดแปดมื้อมานี่นะมันเครื่อง
ไปนอนอยู่ ไปนอนอยู่
มันจะเกี่ยวกับมะเร็งจ้ะ
อืมก็มันจะเป็นยังแหละ
คันไปไทยย้านมีอยู่โรคมะเร็ง ตัวใดตัวหนึ่ง
เป็นตายกับตายต่าง
ก็ชีคนตายแล้ว
มันบ่ได้วาสนามันบ่ได้
เป็นตานี่นะบ่ชุ่มเลยแหละบ่ชุ่มสีเท่าเลยแหละเป็นตานี่
คือหมู่หลาย เห็นคน แต่ว่าผัวแม่กำพันแล้วเสียเสียแบบสำบายเห็นบ่ บ่ได้เป็นโดน เฮาลางเทื่อก็กำเฮาลางเทื่อโอ๊ยจังตอจังตออยู่หั่นแหละ
ไปเอาเขามาเสร็จไปเถื่อคนนี้เนาะ ว่าอาหารต้องใช้ข้ามกล่องเขาลูกเอาเขาเสร็จใช้เห็นต่างมัน
เพิ่นก็ยังบอกว่า เวลาเจ็บเวลาป่วยอันเพิ่นก็ยังบอกอยู่เด้ให้ได้อันให้ปฏิบัติมรรคองค์แปดก็ยังบอกอยู่
ธรรมดา
เพิ่นให้ล้างกรรมทั้งในภพนี้ผ่านมาล้างออกให้เบิดจังซี้
เป็นตัวนี้นะต่างเก่าแล้วต่างตะกี้แต่เก่าเขาเป็น เด็กเนาะเขาก็กินยาเศร้าอันนี้กินยาก็คือเก่ายาเคยกินก็คือเก่า นักหนา
แขนยานี่เด้
นี่ยานี่แม่มันกิน
คือเก่าอัน
พันชามลงกัน
คือบ่ได้กิน
ก็นี่ก็พันหอมเลย กินน้ำลงมันเบิดเลยยา
หาหักไม้นะมาให้เรากิน
อาการเพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้วเนาะ
พยายามหาหักไม้
ทางใดก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ห่วงใยแม่ใหญ่จื้นเด้อ เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยบ่แม่นว่าเพิ่น คิดนำซะนี่ดอกอันโรคของเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นเป็นนั่นแหละพี่น้อง ไปตรวจสุขภาพก็ไปอยู่ไปก็ว่าเป็นมักไขลังนั่นแหละเนาะทางลาวสิเรียกว่ามักไขลังเนาะ ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าโรคไต ก็เป็นอยู่แต่ว่าคันเพิ่นแข็งแรงดีก็มื้ออื่นว่าสิพาเพิ่นไปตรวจอยู่มุกดาหาร จั่งใดก็ติดตามมัน ตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บไว้เพียงเท่านี้แหละพบพ้อกันคลิปต่อไปสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี